<laughs> อ้าวกินน้ำก่อนเฮ้ยเหนื่อยแย่
ไปกับข้าเดี๋ยวนี้
เฮ้ยอะไรคุณไม่ไป
ไป
อะไรเนี่ยมา มีเหมือนกันแฮะ
มีอะไร
มีช็อตนี้ไง
ช็อตลือ เป็นอย่างไร
ก็เป็นฉากฉากหนึ่งอย่างนี้ไง
ยังไง
โอ๊ย โอ๊ย อะไรวะ ปล่อยทำไมเจ็บ
ก็ ข้าเป็นชาย ไม่ควรถูกเนื้อต้องตัวแม่หญิง ข้า ขอโทษ เฮ้ย
เนี่ย เป็นบ้าอะไรคะ ควบไม้กับจะไปแข่งกับใครรีบไปไหน
เพราะข้าอารมณ์ไม่ดี
อารมณ์ไม่ดี อารมณ์ไม่ดีแล้วไปทรมานสัตว์เงี้ยเหรอ ไม่เห็นเนาะมันวิ่งแทบไม่ไหวน้ำลายแทบฟูมปากแล้ว ม้ามันเกี่ยวอะไรด้วย
ก็เพราะข้าอารมณ์ไม่ดี
อารมณ์ไม่ดี เรื่องอะไร
เรื่องที่อเจ้าไม่ไปกินข้าวที่เรือนข้า
เรื่องแค่เนี้ย
อารมณ์ไม่ดีมากขึ้น เมื่อเห็นอเจ้าไปที่เรือนข้า
ฮะ อารมณ์ไม่ดีเพราะว่าข้าไม่ไปแต่พอข้าไปก็ควรจะอารมณ์ดีขึ้นปะ งง
ตราบดาวเคียงจันทร์จะฝันเพียงเธอ